กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมค่ะนะคะช่วงนี้สนับสนุนโดยนะคะนี่เลยกระชายขาวตาบีจีนะคะใครที่ป่วยบ่อยมีปัญหาสุขภาพต้องนึกถึงกระชายขาวตาบีจีนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยกินเพื่อบำรุงสุขภาพเป็นเทนเอาไว้1กระปุกเนี่ยมี30แคปซูลกินวันละ1เม็ดก็พอนะคะนอกจากใส่กระชายขาวที่ดูดซึมได้ง่ายไม่ทิ้งสารตกค้างแล้วนะคุณผู้ชมเขายังใส่สารสกัดจากมะขามป้อมซึ่งมีวิตามินซีที่สูงมากนะคะบรรเทาอาการหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอต้องกระชายขาวตาบีจีนะคะสนใจสั่งซื้อได้เลยเบอร์เดิมเลยคุณผู้ชมนะคะ จากราคาปกติ1กระปุกเนี่ย290 ซื้อ5นะคะราคาเต็มเนี่ย1,450 ไม่ขายขายเพียง 1,000 บาทนะคะ 090-089-9996 090-089-9996 ไลน์แอดสุขภาพดีนะคะมากันที่ข่าวนางงามกันก่อนเลยแล้วกันนะคะสำหรับการเข้ากองไปเข้ายังไม่ถึงอาทิตย์เลยนะคะก็มีกระแสดราม่าเยอะแยะมากมายเลยเรื่องช่างหน้าช่างผมนะคะเมื่อคืนก็ไลฟ์สดขายของใน TikTok น้องบอกว่าหมูป่าหมูป่าเขาไม่ได้ชื่อหมูป่านะแบรนด์เครื่องสำอางอันนั้นนะคะเขาบอกแอนโทเนียโพซิลนะคะเอาผ้าไทยในโคราชเนี่ยมารายงานตัวนี่เป็นข่าวเก่าแล้วนะคะก็ใส่สวยค่ะเป็นชุดตะเบงมานเข้ากองแต่วันนี้เมื่อวานใส่สีขาวนะคะ เมื่อวานใส่สีขาวนะคะเมื่อวานใส่สีขาวเรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าดราม่าสนั่นเพจนางงามนะคะโวยช่างแต่งหน้าของแอนโทเนียนะคะเขาบอกว่าขายแกงแล้วนะคะทีแรกวันแรกก็ยังไม่ขายนะคะเรื่องยังไม่เริ่มขายนะคะให้กินออเดิร์ฟก่อนพอมาในชุดอีกชุดหนึ่งสีขาวนี่นะคะเริ่มขายแกงซึ่งก็มีนางงามไทยหลายคนเคยเดินแกงหม้อนี้นะคะโดยช่างคนเดิมทีมช่างคนเดิมเนี่ยนะคะแกงชุดใหญ่มาแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นแอนชิลีนะคะแอนนาเสือนะคะล่าสุดนะคะแกงลูกกูแล้วค่ะแอนโทเนียโพซิลนะคะเกิดเป็นดราม่าแฟนนางงามโวยช่างแต่งหน้าแล้วนะคะเขาบอกว่าแอนโทเนียในชุดสีม่วงนะคะไม่เท่าไหร่แต่ชาวเน็ตอยากให้สังเกตการแต่งหน้าทำผมนะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะคะแต่งไปแต่งมากูจำไม่ได้ว่าเป็นแอนโทเนียนะกูบอกเลยว่าช่างเมืองนอกไม่ได้หมายความว่าจะเก่งกว่าช่างไทยกลับกลายเป็นว่าช่างไทยหรือน้องแต่งเองสวยกว่านะคะก็พิจารณากันดูเอาเองก็แล้วกันนะคะแต่งหน้าแนวนี้นะคุณผู้ชมนะคะเครื่องสำอางนะคะเครื่องสำอางเป็นเครื่องสำอางดีค่ะเป็นเครื่องสำอางคุณภาพแต่ต้องโทษมือช่างนะว่าช่างยังไม่ถึงหรืออาจจะช่างจะเหนื่อยเพราะแต่งกันตั้ง70กว่าประเทศนะคะแต่ชุดสีน้ำเงินที่แอนต้องใส่ออกทำกิจกรรมทำให้แฟนนางงามชอบมากสวยมากนะคะเขาก็ลองมือช่างไปเรื่อยๆอะค่ะนะคะลองว่าแต่งบล็อกไหนแต่บล็อกล่าสุดกูว่าน่ากลัวมากไม่ควรแต่งนะคะเขาบอกว่าโพลของโคลัมเบียมาแล้วนะคะจิ้มฟิลิปปินส์มาแรงเป็นที่1นะคะแต่คนในเมืองไทยหลายคนที่เป็นระดับกูรูจริงๆนะคะที่อยู่ในวงการนางงามจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าฟิลิปปินส์เนี่ย เต็มที่เลยก็ top 10นะคะเพราะถ้าเกิดปล่อยไป top 5เนี่ยถ้าจับไมค์ก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะล่าสุดนะคะเพจของโคลัมเบียได้เผยภาพออกมาแล้วว่าฟิลิปปินส์มาแรงนะคะเป็นที่1โดยไทยเราอยู่อันดับที่3เองนะคุณผู้ชมนะคะ ก็นะคะก็มันก็เป็นโพลของฟิลิปปินส์แต่ว่าโพลส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ประมาณ 90% เนี่ยเขาให้ไทยเป็นที่1นะ1 2 1 2 3นะคะ แต่ว่าฟิลิปปินส์นี่ยังไม่ติดนะคะก็แต่ถามว่าสวยไหมสวยนะฟิลิปปินส์คนนี้สวยนะพี่เต๋าบอกเลยแล้วก็เป็นคนที่ พูดจาเก่งนะคะแล้วก็ตัดผมแล้วสวยมากแต่ว่าถามว่าจะได้อีกไหมเนี่ยพี่ก็ไม่รู้ว่าจะได้อีกหรือเปล่าเพราะมัน4คนเข้าไปแล้วนะคะส่วนของไทยเนี่ยมง3มาแน่นะคะอ่ะอีกนิดนึงคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวอาร์ตี้ในเบรกสุดท้ายแล้วกันนะคุณผู้ชมนะคะอันนี้ข่าวตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็บอกนายแพทย์วรงค์เฮลั่นนะฟ้องชนะพิมรี่พายนะคะต้องจ่ายเป็นเงินนะคุณผู้ชมนะคะนายแพทย์วรงค์นะคะก็บอกประธานพรรคไทยภักดีได้โพสต์ข้อความข่าวดีครับนะคะผมฟ้องชนะคดีพิมรี่พายข่าวดีครับผมชนะคดีพิมรี่พายค่ะนะคะเขาบอกว่า ก็เป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นนะคุณผู้ชมนะคะก็น่าจะเป็นการฟ้องหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะคะแต่อันนี้ศาลชั้นต้นเพราะว่า เดี๋ยวศาลเนี่ยมันมี3ศาลนะคะศาลประเทศไทยเรามี3ศาลที่ศาลชั้นต้นจะมีศาลอุทธรณ์และก็ศาลฎีกาด้วยศาลชั้นต้นคุณหมอชนะนะคะเรียกเงินค่าเสียหายไปทั้งหมด 223,615 บาทนะคะ นะคะจากที่ผมมีค่าเสียหาย1ล้านบาทเป็นอ๋อศาลท่านให้นะคะอ๋อให้จำเลยนะคะเสียไป 200,000นะคะจากที่ว่าคุณหมอว่าลงขอไป1ล้านนะคะก็เดี๋ยวรอต่อไปว่าพิมรี่พายเธอจะสู้ต่อไปหรือไม่นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคดีก็สามารถสู้กันถึง3ศาลเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะดิฉันจะมาสับแหลกว่าทำไมอาร์ตี้ถึงวิพากษ์วิจารณ์แอนโทเนียแบบรุนแรงขนาดนั้นนะคะจะเป็นยังไงต้องติดตามช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะคะกระชายขาวตาบีจี ราคาปกติเนี่ยนะคะกระปุกละ290นะฮะวันนี้ใครซื้อ5กระปุกจะอยู่ที่ 1,450 บาทไม่ขายเราลดพิเศษให้เพียง 1,000 บาทเท่านั้นหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาได้เลยนะคะ 090-089-9996 090-089-9996 ถ้าพวกแกไม่ซื้อฉันจะไม่อ่านข่าวแอนโทเนียพักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ